ตำบักหุ่งกับปลาเล็กปลาน้อยเด้อจ้ะวันนี้ ที่ซื้อมาตอนไปหัวหินนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะตำปลา เนี่ยปลาทอด กินกับส้มส้มตำบักหุ่งนี่ค่ะ ปลานี้เขาตากมาอย่างดีนะเรามาฟิตไว้ฟิตไว้ก็ให้เขาละลาย ละลายเป็น ในตู้ธรรมดานี่แหละค่ะ กินกับ ส้มตำอร่อยมากขอบอก วันนี้ตำบักหุ่งจะหิว หิวจะมือถือมือถือเหมือนเดิมอีกแล้ว กระดี่มือเดียวอีกแล้วนะ เนี่ยเท่านี้ก็น่าจะพอนะถ้ากรอบมากก็จะไม่อร่อยนะ ใครว่าไหมเนาะเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ กินส้มตำค่ะ มื้อนี้เฮ็ดส้มตำเด้อหิวหิวหิว บักพริกห้าหน่วยบักเขือสามหน่วยแล้วก็บักฮุงเด้อค่ะเนี่ย แล้วก็กระเทียมค่ะบักกอกบักหยังบ่มีแล้วก็จะมีปลาร้าเนาะค่ะ ปลาร้าต้มสุกค่ะปลาร้าต้มสุกแล้วก็มะนาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งเนาะค่ะหิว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 หลายเนาะค่ะเนาะ หิวนี่กะ บักนาวจ้ะบักนาว บ่มีหยังแซ่บพอ บักฮุงเนาะตำบักฮุงเนาะค่ะเนาะ ไปไปเบิ่งการตำกันเด้อค่ะมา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  หิวข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง เฮ็ดเวียกหลายค่ะ อืมนี่ล่ะค่ะตำบักฮุงยั่วๆเนาะค่ะ มื้อนี้เอาพริกจักหกเม็ดพอ นี่เลย ใส่มะเขือเลน ใส่บักเขือเลนไปเลยค่ะ สามหน่วยค่ะ บักเขือเลนนี่มีประโยชน์เด้อค่ะ ผู้ชายกินแก้ไอ้ หยังน้อเขาเอิ้น มะเร็งต่อมลูกลูกหมากเด้อบักเขือเลนนี่ คันแม่ยิ่งกินกับผิวสวยงามจ้ะ แก้มแดงอองตองหน้าหนาวเริ่มมาแล้วไอ้บักเขือเลนก็จะถูกเนาะค่ะต้องบักเขือเลนสีดากับบักเขือเปรี้ยวเท่านั้นเด้อค่ะ ตำบักหุ่งจังสิแซ่บวิธีการตำเขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ ปกติพี่โตบ่ได้ อัน บ่ได้หยังเนาะ ยั่วๆทีละหน่อยทีละหน่อยค่ะใส่บักเขือเลนใส่บักนาวแล้วเนาะค่ะ อ่าเขาก็ใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้าจักสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ไอ้บ่บ่ใส่อันนั้นเด้อจ้ะเฮาบ่ใส่ น้ำปลาเนาะค่ะเพราะว่า เพราะเพราะว่าอีหยังบ่ค่ะโอ้ยไฟแห้งเพราะว่าอีหยังบ่ค่ะเพราะว่าไอ้ เขาเอิ้นอีหยังล่ะค่ะเขาเพราะว่าน้ำปลาร้านี่เขาปรุงเสร็จมาแล้วเนาะ หันเฮาสิใส่หยังเติมลงไปมันก็สิกลายเป็น อ่าเติมเข้าไปเติมเข้าไปอ้าวน้ำตาลย่างน้ำตาลโตนดย่างดีเนาะ จะครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ครึ่งช้อนโต๊ะ กินเผ็ดกินเค็มหลายไตก็สิบ่ดีเนาะจ้ะ เพราะว่าตำบักหุ่งคันเฮาบ่ใส่ไอ้ ผงชูรสจักหน่อยหนึ่ง แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะค่ะ บ่ได้กินเป็นสิบปีพอดีเฮ็ดไอ้จุลินทรีย์ไร้แสงมันเหลือเนาะ เอามาจักหน่อยหนึ่งจัก ครึ่งช้อนชาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยน้ำมะขามเปียกก็บ่มีเฮาก็เอาแค่พอนี่เนาะ เสร็จแล้ว แค่นี้ล่ะค่ะเห็นไหมคะ ไม่ต้องนัวหลายค่ะสิมันสิแหลกเนาะ สีสีเขาก็สิเป็นจังซี่เนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดบ่เผ็ด ใส่หมดเนาะ คันเฮาใส่บักหุ่งหลายเฮาก็ต้องเติมน้ำปลาไปอีก น้ำปลาร้าอีกเนาะ มั่วไปพริกไอ้ไอ้นั่นลืมเลย ลืมข้าวตำบักหุ่ง อร่อยจ้า มาเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะค่ะ ตำบักหุ่งกับปลาเล็กปลาน้อยเด้อจ้ะวันนี้ ที่ซื้อมาตอนไปหัวหินนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะตำปลา เนี่ยปลาทอด กินกับส้มส้มตำบักหุ่งนี่ค่ะ ปลานี้เขาตากมาอย่างดีนะเรามาฟิตไว้ฟิตไว้ก็ให้เขาละลาย ละลายเป็น ในตู้ธรรมดานี่แหละค่ะ กินกับ ส้มตำอร่อยมากขอบอก วันนี้ตำบักหุ่งจะหิว หิวจะมือถือมือถือเหมือนเดิมอีกแล้ว กระดี่มือเดียวอีกแล้วนะ เนี่ยเท่านี้ก็น่าจะพอนะถ้ากรอบมากก็จะไม่อร่อยนะ ใครว่าไหมเนาะ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ